มันบวมเบิดแข้งเบิดขาเบิดเลยเนาะ
แนวอื่นแล้วก็บวมหมด
มันเป็นอะไรเจ็บบ่ โตเฮ็ดได้เด้พี่น้องเอ้ย
กันลูกเอ้ยจะตายแล้วนี่ เงินคำบ่มี เป็นพ่อไม้อีก ลูกสาวเดี๋ยวบ่มี อ้างอิงอาย ลูกหลานอยู่กันนี่แหละ
เดี๋ยว ตอนใดก็ได้เจ้าว่างตอนนี้ก็ได้คำเจ้าว่าง
ตอนนี้แล้วใครจะไปก็ไป
มาตอนนี้เลยก็ได้ <laughs> คำว่าเจ้าว่างนะ แม่นเฮาก็อยู่นี่แหล้วตอนนี้อยู่เฮือนเพิ่นนี่แหละ3 ล้าน มีแต่เฮาสิจ่ายค่ารถค่าล่างเรือจังหันเท่าไรได้แม่นไว้รักษาเพิ่นมันบ่พอหรือมันดีบ่ดีบ่จักเนาะไปลงเบิ่ง
แม่น
บ่ให้ติบ่ให้เว้ากันเด้อ
บ่ได้ติบ่ได้เว้าดอก
มีเฮาที่สิให้เจ้าไปแล้วพาไปน้ำเพิ่น ไปเบิ่งน้ำกัน เช้าบ่เช้าเฮาก็บ่รับประกันแต่ว่า
แม่นล่ะ
เฮาเห็นแล้วเฮาอดบ่ได้
แม่น
อยากช่วยเราเต็มที่
แม่นแม่น
ว่าซั่นซะคนคือกันนั่นนะ
แม่นล่ะ
ตายบ่ตายก็ให้มันฮู้ไปจนมันสุดพุ่นแหละเนาะ
แม่นล่ะ
โอเคเนาะ สัญญาณมาเต็มพี่น้องเลย เอา ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เปิ้สู่คู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านแก้งทองเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ทางแม่ เพิ่นเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นให้บ่าวเตียง มาเยี่ยมมายามเบิ่งทาง อ้ายคนหนึ่งผู้ละท้องไข่นั่นแหละเนาะ พี่น้องก็ว่ามาเบิ่งแหน่ว่ามันสิเป็นตาจังใดอยู่บ่นึกว่าเพิ่นก็ อยากซอยเรื่องค่าหืดค่ายาค่าหมกค่าหมอว่าซั่นพี่น้องนี่เนาะแต่มาเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจั่งใดบ่เตียงบ่เคยมาจักเทื่อ เห็นแต่ทั้งเบาลีแล้วก็ทั้งพ่อตูนบ่ แล้วก็หลายคนอยู่มาเบิ่งพี่น้องนี่เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเรื่องราวมันเนาะเดี๋ยวมาถามเบิ่งเพิ่นก่อนมาฮอดแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นำพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นนี่แหละเนาะ สบายดีเด้อทั้ง พ่อสบายดีแม่สบายดี อันนี้ อันน่ะใช้อันเฮือนผู้เจ็บผู้ป่วย
นี่แหละ
เฮือนหลังนี่บ่
แม่นแล้ว
เฮือนเพิ่นเลยบ่นี่
บ่แม่น
แม่น
ใช้เฮือนเราซั่นน่ะ
นี่แหละยังบ่แล้ว
เฮ็ดยังบ่แล้ว
เฮือนเราน่ะตัวนี้
แม่นแล้ว
ยังบ่แล้ว
เราได้อยู่กับไผน่ะ
อยู่กับเฮานี่แหละแต่ว่าเฮาเบิ่ง แต่ว่าน้อง
อ๋อเป็นน้องชายเจ้า
น้องชายมันเป็นก็ไม้ชอง มีชาเมียตายปะ
สามเมีย
ชาเมียตายปะ
ตายปะหมดเลย
ตายปะมาเลย
ปอโต
อันนี้ยังบ่แล้ว
แล้วมันบ่แม่นอะไรขีดไผเฮือนเนาะ แล้วบัดนี้ รับเป็นได้จังว่าท้องไข่ท้องพงสาเหตุมันทำบิดมันน่ะ
มันเป็นพยาธิแล้ว
บ่เป็นพยาธิบ่ได้ไปถึกหยังบ่ไปกินหยัง
บ่ได้ไปกินหยัง
เป็นตะหึงแล้วบ่
มันเดือนปลายเดือนเช้าเดือน
2 เดือนประมาณ 2เดือนเนี่ย
18 ปีนี่แหละ 18มื้อนี่แหละ
18มื้อ
เดือนหนึ่งเดือนมันใกล้เดือนแหละเดือน
เดือนก็18มื้อ
เออ
อ๋อเดือน
เดือนหนึ่งก็
เดือน 18 ปี
ปลาย
18 มื้อ
7 มื้อ
เดือนปลาย
เดือนปลาย
เดือนปลายเดือนปลาย
โอ้ก็ไวอยู่เด้อเดือนปลาย ไปกวดเพิ่นว่าเป็นหยัง
เขาว่าน้ำพ่นท่วมปอด
น้ำท่วมปอด อ๋อ
แต่ว่ารถพี่น้องนะไปกวดบ่มีรถ
น้ำพ้นท่วมปอด
แต่เข้าโรงหมอไปเฮ็ดบ่ได้แต่เอาหากยาแต่ไปหาหากยา โอ้ยแต่ดังลายแล้ว ลายลังเฮือแล้วไปหาอะไรกันยังบ่เช้าครับ
น้ำท่วมปอด
เขา
รักษาได้บ่เพิ่นว่า
รักษาบ่
หมอเพิ่นว่าได้ได
ท่านหมอเขาว่า รักษาบ่ได้ดอกคันมันเขาว่าดูดมาอีกนำ
ฮัก อ๋อ รักษาแล้วบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้แต่เอาแต่หักยาแล้วคิดแต่หักยาดีละดี
ท่านหมอเขาว่าหลายคนเป็นอย่างนั้น คันดูดนำมาอีก คันดูดมื้อนี้มันเศร้าแต่มื้อนี้มันเจ็บมื้อน่ะมาอีกนำเจ็บคือเก่า
น้ำท่วมปอด
แม่น
แต่ว่าไปมาแล้วห้องหมอติ
โดย
ผมมาเอกชนนี่แหละ
ไปซะไปซะไปขึ้นไปเบิ่งเนาะดู
ไป
พี่น้องเนาะ เป็นได้พวกโอ้ย น้ำท่วมปอด ถอดเกิบก่อนพี่น้องเลย โอ้
แต่บ่ได้แห้งก็มานอนอยู่นี่
โอ
บัดนี้จะไปถ่ายยาก้
เรานอนอยู่พุ่นน่ะเนาะ
ขึ้นอยู่นี่นอนอยู่พุ่นเลย
นอนอยู่หันไปถ่ายอยู่หันรถ
สบายดี
ถ่ายอยู่หันเลย
สบายดีเด้อพ่อเด้อ โอ้
อยากไปของงอนะลูกเอ้ย พาแต่ลูกเดินไปหันแหละ
ปอดโธ่
ใจฝืดอยากตายแล้วนี่
เบิ่งไอ้ยับออกมาพี่ดูเฮานั่นก็ น้ำท่วมปอด อ๋อมันเป็นอะไรไอ้เจ็บบ่มันเจ็บบ่
เจ็บแล้ว
คือเรามานอนอยู่พี่นี่นะ
นอนไป เจียง
สบายไปทายเบา
นี่ห้ามนี่ก็ยังบ่เพ
ไปไทยหนักไปไทยเบา
มันให้มันนอนอยู่นั้น
เอาแต่เชือกดึงอันนี้ก็บ่ได้เลยนี่ตะกี้ได้ ดึงตัวนี้มันลุกอันนี้ลุกบ่ได้เลยนี่ เอาแต่เชือกดึงนี่บ่ได้แต่ว่า
คนดึงให้
คนดึงให้
แล้วกินยังได้นี่นี่นะ
กินกันน้อยได้บ่หลายเลยกิน
นี่เด้มันให้กิน
อันท้องคือแดงไปเลยเนาะ
แดงมัน
มันแน่นบ่
แน่นเลย
แน่นแล้ว
อ๋อพี่น้องแข้งขาแล้วก็บวมหมดเลย
แล้ว
อืม
ตั้งเป็นจังครับ
ปาโต
ตั้งเป็นจังครับ
พี่น้องเฮ็ดได้ดี
ซอยในลูกเอ้ยบ่ปะกันนะ คนลาวเฮา
เดือน18มื้อ
ดูแลกัน
เดือนปลาย
เคยดูดออกแล้วบ่น้ำเนิ่มเคยดูดออกแล้ว
บ่
ได้ดู
ใครซองไฟฟ้าใครแน่ มีซองนอก ผู้หมอนอกนะ
นุ่งชงบ่ได้เลยนุ่งชง
มันบวมบดแข้งบดขาไปเลยเนาะ
แล้ว
แนวอื่นแล้วก็บวมหมด
ช่วยกันนะลูก
มีแต่น้ำนะบ่ได้กันเนาะ
มีแต่น้ำแล้ว
ปอ
จักน้ำจักฉังเขาบ่ได้ฮู้จัก
กับเบิ่งไฟฟ้า ใหญ่หันใครแน่ล่ะ มันแจ้ง
มันเป็นได้พอทางเลขนะมันเจ็บบ่ถ้าเป็นทางเลขนะ
เจ็บนะ
อยู่ๆนะมันเป็นอะไรเจ็บบ่
นั่นแหละ
โตเฮ็ดได้เด้พี่น้องเอ้ย
ช่วยกันนะลูกเอ้ยจะตายแล้วนะ เงินคำบ่มี เป็นพ่อไม้อีก ลูกสาวเดี๋ยวบ่มี อ้างอิงอาย ลูกหลานอยู่เฮือนนี่แหละ ถ้าตายก็อย่าไป หาเทื่อนึง ให้เขาฉีด ใครแน่
สร้างเป็นแท้
ใจนะ
น้ำท่วมปอดเพิ่นว่าติ
เขาว่า โรงหมอเอกชนนี่แหละเขา
เป็นอย่างเดียวนะบ่ไปเชฟโปนนะบ่ไปห้องหมอเชฟโปน
โรงหมอกสนบ่แม่นบ่ว่าโรงหมอใหญ่
ไปโรงหมอใหญ่ก็บ่มีเงินแต่ว่า
โรงหมอใหญ่บ่มีเงิน
เงินมีแต่300,000กีบไปกวดมันเขาวางยาที่200,000ปลายนี่ยา230,000เอาเมื่อแต่70,000 ซื้อน้ำมันเงินน้ำมันเข้าได้รถเข้าได้รถพี่น้อง
รถ
รถคนแต่ บ้านในหลวงนั่นแหละไปช่องให้ บ่ได้ใช้น้ำมัน กายตัวนั้นแหละมันได้กินหากยาเลยมื้อนี้บ่ได้กินหากยาบ่ได้กินกันบ่ได้เช้ากินก็บ่เช้าก็ยาได้กินไปแต่น้ำละลาแล้ว
มีคนเคยเป็นอยู่บ่ในบ้านแบบนี้
เคยเป็นอยู่
เคยได้หลายคนได้เป็นมันเป็นมันคือว่าแบบนี้ อันนี้ต่างแน่นี่เด้ ผู้อื่นมันบ่แม่นได้ ใหญ่แบบนี้เลย
มันคือแดงแท้เนาะ แดงไหมเลือดบ่
อันนี้มันดุนแล้วไข่ มันคนอยู่บ้านนี่มันหลายคนมันบ่ได้ฮอดเดือนได้เขาไข่มันไปเลยไปเลยได้นี่อันนี้ได้ดุนได้นี่
นั่นถึง
อันนี้ดุนขนาดได้ดุนนี่เด้ คนแถวบ้านนี่3-4 คนเป็น3 มื้อ 8 มื้อ ไปเลย10 มื้อไปเลยอันนี้เป็นเดือนเดือนปลายเลย เขาก็เงิดคือกันได้นี่เด้
สาธุพี่น้องเฮ็ดได้เด้ ย่างบ่ได้เลย
โอ้ย นั่งก็บ่ได้เบิ่งเอามายืนให้นี่
บ่ อัน
เอามายืนสิเลยมา นี่มายืน
ตะกูชัก
เบิ่งเลยตะกูจังอ่ะ นั่นเห็น ชงนุ่งบ่
ใส่บ่ได้เลยส่งเนาะ
ปะมาแล้วชง
ตาย
ซอยนะลูกเอ้ย
เอาให้เอาอันให้แล้วนอนนอนลงนอนลงนอนลง
ไป
จักเขาบอกเลยบ่เตียงกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ยัง
การโผล่แม่ง เอามาก็ไปเจิงชิหาเหอะกวยชนชอง ช่องช่อง3 3 5ไหนเนี่ยแต่ก็มาก็กวยเถอะไหน
เจ้าน่ะเป็นอ้ายแล้ว
เออ
ถ้าคือหมอ เจิงเขาจะเลือก
ซอยกันนะลูกเอ้ย อย่าไปโรงหมอ
ประ8 แสนเนี่ยตากิตาอันเนี่ยจิประอันกิตาหนึ่งเนี่ยตา
ตะกี้มันบ่แดงไปใช่บ่
ตะกี้บ่ได้แดง
โอ้ ตะกี้เนี่ยเบ่งซื่อ
เบ่งซื่อ
ๆหากระแดงจังมือเลยใช่นี่
ๆหมดได้18 มือนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย หนักแฮงอยู่
ใช่ละแมงโจรมันจะไหน
ปิดปกไว้ให้ในผ้า
ป้าบ่มีลูกเอ้ย
<sighs>
ຍັງບໍ່ມີ
ເອົາ ພໍ ໜີບໄມ້ນະ ມາ ມາ ດຽວເສື້ອກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລາວມາຢູ່ນີ້ເນາະ ແບບວ່າມັນຢາກຖ່າຍຫຍັງໆ ສະບາຍບໍ່ ລ້າງຕົງນີ້ເລີຍຊິບໍ່? ລາວນະບໍ່ມີລູກບໍ່ມີເມຍຕິ?
ບໍ່ມີ. ເມຍໄປສາມຄົນ ມັນຕາຍປະມາແລ້ວ.
ລູກກໍບໍ່ມີບໍ່?
ລູກກໍເຂົ້າໄປລ້ຽງແລ້ວ ລູກຫັ້ນສອງຄົນ.
ເພິ່ນເອົາໄປລ້ຽງເບິດເລີຍ?
ລັດໄປລ້ຽງ ນີ້ຢູ່ລາເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ບັດນີ້ມີຄົນມາຊ່ອຍລາວຢູ່ບໍ່ນີ້? ເລື່ອງເງິນຄຳນະ ມີຄົນມາຊ່ອຍລາວຢູ່ບໍ່?
ມີ ມີເລີຍເດ້ ເຂົ້າໄປຊ່ອງ ໄປຊ່ວຍ 2 ລ້ານ.
ມີແຕ່ບ່າວຈັນນີ້ແຫຼະ.
ບ່າວຈັນນັ້ນແຫຼະ. 2 ລ້ານໄປຊື້ເຄື່ອງກິນມັນ.
ເຂົ້າຜັກ
ມີແຕ່ໃຜມັນຢາກກິນແລ້ວມັນຊື້ໃຫ້ ມັນກິນເລີຍ.
ທາງຄອບຄົວວ່າແນວໃດ? ທາງຄອບຄົວຈະວ່າແນວໃດ?
ຄອບຄົວເຮົານີ້
ແມ່ນ ຊິພາລາວໄປຫາໝໍຢູ່ບໍ່?
ໄປຫາແລ້ວຢ່າໄປຫາ ຢ່າມາມີເງິນແລ້ວຫຼານ.
ເຈົ້າມີຫາມີ 2 ລ້ານບໍ່?
ເອີ ເຂົາໃຫ້ມີແຕ່ 2 ລ້ານ. ມັນ ໂອ້ຍ ມັນດົນແລ້ວ ມັນໄດ້ບໍ່ 5-6 ມື້ແລ້ວ.
ມັນແບ່ງກັນກັບຂ້ອຍ ມັນເຂົາເອີ້ນວ່າຂ້ອຍກະຄົນເງາະປ່າ.
ແບ່ງກັບອ້າຍແມງນີ້ແຫຼະ ອ້າຍແມງກໍ
ເອີ້ນຂ້ອຍກໍຢູ່ຫັ້ນ
ເນາະ ໃຫ້ໝໍນີ້ມັນລ້ານສອງ ລ້ານສອງກໍຊື້ເຄື່ອງກິນ ມັນຈິດໃຈມັນຢາກກິນອັນນີ້ກິນອັນນັ້ນ ອັນນີ້ເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ມື້ນີ້ຢາກກິນອັນນີ້ກໍຊື້ໃຫ້ ຢາກກິນໝາກແຕງກໍຊື້ ຢາກກິນກ້ວຍກໍຊື້ ໝົດເງິນຕົວນັ້ນ. ແຕ່ເຮືອນນັ້ນ ເບິ່ງເຮືອນເຮົາ ຄືວ່າໃຫຍ່ ໃຫຍ່ກໍບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ເຮືອນເຮົາກໍບໍ່ມີຊ້ຳ. ເຮືອນກໍເຮືອນເຂົາ ພີ່ນ້ອງໃຫ້ໄດ້ ເຮືອນໂຕນີ້ໄດ້ ເຮືອນພີ່ນ້ອງໄດ້.
ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍ ເພາະວ່າຖ້າສົມມຸດວ່າຊິໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍມັນກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາລົດໂຮງໝໍໄປເດ້ພີ່ນ້ອງ ລົດທົ່ວໄປນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເອີ ຕີນກໍບໍ່ໄດ້ນະ
ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ
ປິ່ນໄປປິ່ນມາກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນີ້.
ເຊໂປນກໍທັນໄດ້ເຄີຍເຂົ້າຈັກເທື່ອຕິ?
ບໍ່. ເຂົ້າເຊໂປນກໍມີເງິນ ບໍ່ມີເງິນຢ່າຊະ ມີແຕ່ກິນຮາກຢາ ຮາກຢາກໍ ໂອ້ຍ ຫຼາຍແລ້ວ ເມື່ອຍຫາແລ້ວ ຮາກຢານີ້. ຊ່ອງມື້ນີ້ລະຈຸບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ ບັດບໍ່ແນ່ຕົວງວດເຮົາ. ສອງມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຢາ ຮາກຢາ ແຕ່ມີແຕ່ກິນຮາກຢາໝົດ.
ມັນເບິດບໍ່?
ໝົດແລ້ວ. ກິນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຫັນເຊົາແລ້ວ ຢາຊະ ມີແຕ່ກິນນ້ຳຊາໆ ນ້ຳຊານີ້ແຫຼະ ນ້ຳລາໆນີ້.
ຖ້ານ້ຳຖ້ວມປອດກໍມີແຕ່ໄປດູດນ້ຳອອກແຕ່ເກົ່າເນາະ.
ດູດອອກກໍມັນເປັນອີກບໍ່ເພິ່ນວ່າ?
ຈັກແຫຼະ ເຂົາວ່າໂຮງໝໍວ່າເປັນອີກ. ໂຮງໝໍໄປດູດແລ້ວບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເຈົ້າແລ້ວ ແຮງກະແຕ່ກໍເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນ.
ແພງບໍ່ເພິ່ນວ່າດູດເນາະ?
ໂອ້ ແພງເອີຍ.
ບໍ່ຮູ້ນະ ແນວໃດບໍ່ຮູ້. ເຂົາວ່າແພງ
ເຂົາວ່າກໍແພງ.
ບໍ່ຮູ້ຊ່ຳນີ້ແສນ ຫຼືຊ່ຳນີ້ລ້ານ ບໍ່ຮູ້ ແພງ.
ເພາະວ່າທັງລາວນີ້ກໍ ໂອ້ ມັນໜັກແຮງເດ້ ແຕ່ກີ້ກໍວ່າມັນທັນໄດ້ແດງນີ້ຫຍັງ ກໍຊິເບິ່ງຄືຊິໄຄຢູ່. ເປັນໃໝ່ໆ ເຈີແລ້ວເປັນໃໝ່ໆເນາະ. ໃຜມາເຫັນລາວກ່ອນ ໃຜມາຖ່າຍລາວກ່ອນໝູ່?
ບ່າວຈັນ.
ບ່າວຈັນ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົມມຸດວ່າໄປໂຮງໝໍນີ້ ມີຜູ້ໄປນຳລາວຢູ່ບໍ່? ໃຜຊິໄປນຳລາວ? ເຈົ້າບໍ່?
ເຮົານີ້ແຫຼະຈະໄປ. ເຮົາອ້າຍນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນຜູ້ໄກ ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໄປດອກ ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງໄດ້ເຮົາ.
ພີ່ນ້ອງນີ້ມີແຕ່ເຈົ້ານະ?
ສອງຄົນເຮົານີ້ແຫຼະ.
ມີແຕ່ສອງຄົນນີ້ຕິ? ປາດໂທ້
ກັບເອື້ອຍເຮົາໄປ ເອື້ອຍພີ່ເຮົາ. ເຂົາສອງນີ້ແຫຼະໄປ.
ສອງພໍ່ແມ່ນີ້ແຫຼະ ຈະໄປ ຈະເບິ່ງໂຮງໝໍ.
ແຕ່ນັ້ນກໍຕົກຄາ ແຕ່ຍັງນັ້ນແຫຼະ ລູກຫຼານຢູ່ເຮືອນ ເຂົາບໍ່ຮູ້ຫຍັງ.
ປາດໂທ້ ເບິ່ງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວປຶກສາເບິ່ງກ່ອນແບບນີ້ ດຽວຊິວ່າຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ອັນນີ້ ໂທ້
ເງິນໝົດແລ້ວ ເງິນກິນຍັງ ຊີວິດມັນ
ບໍ່ນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາບາງເທື່ອເຮົາກໍທັນໄດ້ໄປໂຮງໝໍໃຫຍ່ ທັນໄດ້ໄປເລີຍເນາະ ໂຮງໝໍໂຂງ ໂຮງໝໍແຂວງ ທັນໄດ້ໄປເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
ເພາະວ່າຕັດສິນວ່າລາວຊິບໍ່ລອດແລ້ວກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ວ່າ ເຮົາຍັງບໍ່ພໍຕັດສິນກັນອັນນີ້ເນາະ.
แน่
มันเบ่งเลยติ
แน่นเลย
เหี่ยวบ่ได้เหี่ยวบ่
บ่
ฮะ
ไปว่ามีไปถ่าย ถ่ายหนักถ่ายเบาบ่มี
บ่ได้ใส่หนักใส่เบาเลย
นั่นแหละอยากตายเดี๋ยวนี้
ใช้ทางงานอยู่มันแต่มันไปถ่าย ห้ามื้อเขาบ่ได้ไปถ่ายหนัก ไปถ่ายเบา ห้ามื้อ
ห้ามื้อเลย
นั่นแหละเป็น อยากเอาไปโฮงหมอ
จังพอมันจังนั่นเนาะ
มันเบ่ง
เข้าสูบ ก็เป่งออก ไปถ่าย เขาแย่ก็แล้วนะ
ทางลาวก็บ่ได้มีหยังบ่พ่อ
บ่มี
ไฮ่นาตะกร้าบ่มีหยังเลย บ่มี บ่มีมูลมัง บ่มีหยังเลย
บ่มี มูลมันยาก บ่มีมูลซ้ำ พ่อตายปะก็ยังแต่น้อยเฮา
เจ้าขอเพิ่นรักษานี่มันใช้เงินบ่แม่นง่าย เฮ็ดได้ก็พี่น้องเอ้ย โฮงหมอเซโปนก็ยังบ่เคยเข้าจักเทื่อติ โธ่ ไปๆ สะลงมาทางลุ่มพี้ก่อนเนาะ จั่งคุยกันเบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย หา เนาะ มีแต่ ลาวก็บ่มีไผที่เรา โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เงินเพิ่นมาช่อยนะ แบ่งยังเหลือล้านสองนะ เบิดแล้วตอนนี้ติ ยังอยู่บ่
ยังแต่ 500,000 ยังอยู่ 500,000 ยังบ่ได้ทันหมด มีแต่ซื้ออาหารกิน เขาไปส่ง ข้าวสารเขาไปส่ง 10 โลเด้ พี่น้องเฮา แต่บ้านนาหลวง
คือจังซี่ นำเฮา เงินนำเฮาตอนนี้นะมีอยู่ 3 ล้าน ทางแม่เพิ่นฝากมาไว้ให้ แต่บัดนี้ก็คำคือถ้าเจ้าว่าโอเค บ่มีขัดข้องหยัง ก็อยากรักษาลาวลองเบิ่ง ก็ทางเฮาก็สิพยายาม ຕິດຕໍ່ຫາລົດໂຮງໝໍພາໄປ. ເບິດຊ່ຳໃດກໍໄດ້ ເອົາຊ່ຳນັ້ນເນາະ. ບໍ່ວ່າກັນເນາະ.
ບໍ່ວ່າກັນແລ້ວ.
ແຕ່ທາງເຮົານີ້ເງິນສ່ວນຕົວເຮົາເອງກໍມີບໍ່ຫຼາຍ ລ້ານບ້ານນ້ຳຊອງນີ້ຊ່ອຍໄດ້ຢູ່. ກໍຊິຊ່ອຍກັນນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າອີ່ຕົນລາວເຮັດໄດ້ເນາະ ຄືຄົນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ບໍ່ຮູ້ແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຕ້ອງຈ້າງລົດໂຮງໝໍໄປອີກຊິວ່າ. ດຽວໂທຫາກູ້ໄພກ່ອນ ອາຍຸກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິຮັບຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີອ້າຍໂຍດ. ຕອນນີ້ອ້າຍເຮັດວຽກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ຕອນນີ້ຢູ່ສູນວ່າງ.
ມັນມີຄົນເຈັບຄົນໜຶ່ງຢູ່ເຊໂປນພີ້ນະ ອ້າຍພໍຈະຂຶ້ນມາຮັບໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້
ໄດ້. ອໍ ໄດ້ ເອົາເພິ່ນໄປສົ່ງໂຮງໝໍແຂວງຫັ້ນນະ.
ອໍ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່ານ້ຳຖ້ວມປອດ.
ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຢຸດໃສ່ນ້ຳເກືອກ່ອນເລີຍ.
ບໍ່ ຕອນນີ້ເພິ່ນນອນຢູ່ເທິງເຮືອນ ນອນຢູ່ເຮືອນນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງ.
ໂອ້ ຄັນບໍ່ທັນຮູ້ຜົນກວດ ຢ່າຟ້າວເດົາ ຢ່າຟ້າວ ອໍ ມັນອາດຈະເປັນພະຍາດປອດແຫ້ງກໍມີ.
ອໍ ແບບແມ່ນທ້ອງເພິ່ນໃຫຍ່ ເພິ່ນເບັງຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເຄີຍໄປໂຮງໝໍໃຫຍ່ຈັກເທື່ອ ມີແຕ່ໄປກວດໂຮງ
ທ້ອງເບັງຫັ້ນອາດຈະມີຜົນເລື່ອງກ່ຽວກັບຕັບ. ທ້ອງເບັງຫັ້ນນະ ຕັບນີ້ ລຳໄສ້ນີ້ ມີຫຼາຍສາເຫດໃດ ຢ່າເວົ້າອັນໃດ. ບອກໃຫ້ລາວຢຸດຢາພື້ນເມືອງກ່ອນເດີ ຄັນວ່າເປັນອັນນັ້ນ.
ໂອ້ ໂດຍ
ກິນຢາພື້ນເມືອງກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າເຮົາ ດຽວເຮົາສົ່ງອັນຮູບອັນເພິ່ນໃຫ້ກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວ
ຕອນໃດບໍ່ຕຽງ?
ຕອນໃດກໍໄດ້ ເຈົ້າວ່າງຕອນນີ້ກໍໄດ້ ຄັນເຈົ້າວ່າງ.
ຕອນນີ້ແຫຼະ ຄັນຈະໄປກໍໄປ.
ມາຕອນນີ້ເລີຍກໍໄດ້ <laughs> ຄັນວ່າເຈົ້າວ່າງຫັ້ນນະ. ແມ່ນໆ ເຮົາກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຊັ້ນເຮົາຊິຂຶ້ນໄປດຽວນີ້ເລີຍກໍໄດ້. ເຊໂປນແຖວໃດລະບັດນີ້ນະ?
ບ້ານແກ້ງທອງ ເລີຍເມືອງເຊໂປນມາກໍໄກເຕີບຢູ່.
ເຂົ້າໄດ້ເນາະ ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າໄດ້.
ແມ່ນ ມາໄດ້ ມາໄດ້ ມັນຮິມທາງດຳນີ້ນະ.
ອໍ ໂອເຄ
ຮິມທາງດຳເລີຍ. ໂດຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຈະອອກໄປດຽວນີ້ເດີ ເດີ.
ໂດຍ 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 ອ້າຍ ໂດຍ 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 ມາແລ້ວໂທຫາເຮົາເດີ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃນໄມ້ກຽມເຄື່ອງເກົ່າໄປໂຮງໝໍ.
ມີແຕ່ວ່າແນວນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າທາງເຮົານີ້ ເງິນແມ່ເພິ່ນນະ ເພິ່ນຝາກມາໄວ້ໃຫ້ແຫຼະ 3 ล้าน มีแต่เฮาสิจ่ายค่ารถค่าล่างเหลือจังหันเท่าไรแต่แม่นไว้รักษาเพิ่นมันบ่พอหรือมันดีบ่ดีบ่จักเนาะไปลองเบิ่ง
แม่นล่ะ แม่น
บ่ให้ติบ่ให้เว้ากันเด้อ
บ่ได้ติบ่ได้เว้าดอก
มีเฮาที่สิให้เจ้าไปแล้วพาไปน้ำเพิ่น
เออ
ไปเบิ่งน้ำกัน
เออ
เช้าบ่เช้าเฮาก็บ่รับประกันแต่ว่า
แม่นล่ะ
เฮาเห็นแล้วเฮาอดบ่ได้
แม่น
อยากช่วยเราเต็มที่
แม่นแม่น
เอาว่าซั่นซะคนคือกันนั่นนะ
แม่นล่ะ
ตายบ่ตายก็ให้มันฮู้ไปจนมันสุดพุ่นแหละเนาะ
แม่นล่ะ ไปให้ชุดขุดให้ถึง
แม่น พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นหยังระหว่างกลางทางระหว่างในรถในล่างก็บ่ให้ติกันเด้อ
โอ้บ่ติบ่ติบ่ติ
เฮาคือเฮาอยากช่วย
เออแม่นล่ะ
แล้วเฮาสิจ้างรถในนี่แหละเงินเฮาจ้างให้
แม่น
พาไปโรงหมอนะ
โรงหมอชะโปนนี่บ่
บ่ได้สวรรค์ผู้ใด
เออ
เอาไปสวรรค์รถ
ไปจะไป
เพราะว่าเซโปนนี่ก็เพิ่นก็ต้องส่งลงสวรรค์
เออ
มันหนักกว่าสิไปโรงหมอแขวงรถ
อืม แล้วค่ารถเท่าไหร่เด้เขาว่า
ค่ารถเดี๋ยวเฮาสิจ้างให้ดอกเฮาสิจ้างให้
เออ
เว้าง่ายๆเฮาสิจ้างให้ซะ มีแต่ว่าเงินตัว3 ล้านของแม่เพิ่นนี่ เอาไว้ให้จ่ายค่าโรงหมอ
อืม
เด้อ ค่ารถนี่เงินเฮาสิเอาเงินเฮาเองจ้างให้
ไปช่องแล้วเงินลาวบ่
ฮะ
ไปช่องเมื่อช่อง
ไปส่งเฮาสิจ้างให้
เออ
เฮาสิจ้างให้
ได้
แต่ว่าเงิน3 ล้านนี่เอารักษาเรา
อืม
เหลือเท่าไรก็ย่า พอบ่พอหักบ่พอดอกก็จังว่ากัน
แม่น
แต่ว่าเงินค่ารถนี่เฮาสิจ้างให้ ช่วยกันแล้วเฮาอีตนเพิ่นเด้อ
อืม เออเออเจ้าเจ้าเจ้า
เอาแบบนี้แหละพี่น้องเฮ็ดได้ได มีแต่เจ้าไปเก็บเสื้อผ้าก่อนระวังนี่เก็บเครื่อง ไปห้องหมอแขวงพุ
โรงหมอชวัดเลยเด้
หมอสวรรค์เพราะว่าไปเซโปนนี่เพิ่นก็ส่งไปพุ่นคือเก่านักเราเป็นนักแหละ
เออ ไปบอกลูกเฮาไปเผาเหิน
พี่น้องเนาะ เป็นแล้วก็โอ้ยช่วยนี้ช่วยนี้ช่วยนี้แล้วว่าก็ อีต้นนะได้พี่น้องคนหายใจเงียบๆอยู่เฮาสิตัด
เอาความเราก็บ่ได้หมดเลยว่าความเรา
สินว่า ถ้ารอให้เราตายสิมันก็บ่เป็นเอาเนาะ ไปมีแต่ว่าแน่นั่นแหละถ้ารอให้รถเพิ่น มาแล้วจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่เตียงก็สิช่วยสุดความสามารถแหละ รอดบ่รอดบ่ฮู้บ่ได้ว่าจังใดพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใด อยากช่วยเราเรื่องค่าหืดค่ายาก็ แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อยินดีพี่น้องเอ้ยทำบุญนำกันเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็เอาเราไปเบิ่งก่อน ดีกว่าสิตัดสินให้ลาวนอนรออยู่นี่หั้นนะ ทางแม่เพิ่นก็จะให้บ่าวเตียงหั้นน่ะพาไปโรงหมอแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวเตียงขอตัวจบคลิปแล้วก่อน เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวนำโตลาวส่งโรงหมอแขวงพุ้นแหละ สะหวันนะเขต จั่งลงไปเบิ่งนำกัน พอบ่พอก็ส่งลาวกลับมา อย่างน้อยก็อยากให้หมอเพิ่นกวดให้ฮู้ว่ามันเป็นหยัง แล้วจั่งว่าจั่งกลับมาหั้นนะ จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาบ่ฟ้าวตัดสินว่าลาวเป็นนั่นเป็นนี่แหละ มีแต่รอความตายซื่อๆ เนาะ ลางเทื่อลาวอาจจะรอดคือน้องงามน้องน้ำนี่ก็เป็นไปได้ เฮาบ่ฟ้าวตัดสินคนพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวบ่าวเตียงให้ลาวเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากช่วยลาว ค่าหืดค่ายา ค่ารถ ค่าอิหยังก็บ่าวเตียงสิฝากช่องทางติดต่อไว้อยู่ท้ายๆ คลิป แต่ว่าค่ารถไปนี่ ไปกลับนี่ ถ้าบ่มีผู้ช่วยดี บ่าวเตียงก็สิเอาเงินบ่าวเตียงช่วยเอง อีตนลาวพี่น้อง เฮ็ดได้ใดเนาะ โทรกู้ภัยแหละมาเอาพี่น้องเอ้ย ไป เมื่อยแล้วบ่าวเตียงกะ หากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวเทื่อเดียวมื้อนี้ก็ได้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย